ถ้าทำบาปแล้วสำนึกผิด ลดกรรมได้มากน้อยแค่ไหนครับ มันก็เหมือนบาปคำถามก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับหลวงปู่
บาปเนี่ยมันลดไม่ได้ นี่คือกรรมเนี่ยมันลดไม่ได้ทำอย่างไรได้อย่างนั้นยกเว้นจะเป็นอโหสิกรรม
อ๋อ
แล้วอโหสิกรรมก็ไม่ใช่ตัวเองอโห
ครับ
คนคู่กรรมของเราเขาต้องร่วมอโหสิกรรมให้แก่เรา
มันก็ยากไปอีก
เออ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ ถ้าก็บอกอย่างเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่าถ้าทำให้ฝ่ายคู่กรรมต้องมีอันเลือกตกยางออกหรือว่าเสียชีวิต
อืม
แม้อโหสิกรรมแล้วก็ต้องใช้กรรมอยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นลดไม่ได้ แม้จะอโหสิกรรมก็ต้องใช้กรรมอยู่ดีอย่างเช่นอดีตเนี่ยพระพุทธเจ้าเคย <coughs> ในอดีตชาติเนี่ย เคยได้ทำให้พระเทวทัตเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจ
ครับ
พระเทวทัตก็สาบานหยิบเม็ดทรายมาหนึ่งกำมือ ข้าจะจองล้างจองผลาญเจ้าเท่าจำนวนเมล็ดทรายในหนึ่งกำมือแล้วก็ขาดใจตาย
อืม
และทุกภพทุกชาติพระเทวทัตก็เกิดมาจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้าตลอด
โอ้ครับ
ขนาดเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังหนี
หนีกรรมไม่พ้น
หนีกรรมไม่พ้น แต่ก็ใครก็ทำร้ายพระองค์ไม่ได้ เพราะงั้นมนุษย์ธรรมดาใครจะมาหลอกบอกเราว่าทำอย่างงุ้นหมดกรรมทำอย่างนี้หมดกรรมอย่าไปเชื่อเขา ตลดตะแลง ตอแหลจบ